ยอมรับตรงๆเลยว่าชอบเธอคนนี้ ชอบที่เธอเป็นเธอชอบเวลาเธอยิ้มรู้ไหมเวลาที่เธอจ้องตา อยากเจอเธอในฝัน ให้อยู่ด้วยกันในนั้น มีแค่เธอและฉัน
ถ้าจะเหงาเมื่อไรก็แค่แวะ มา twenty-four seven เปิดทุกวันให้กัน ไม่ว่าเหงาตอนไหนตื่นตอนเช้าแค่เธอ
Eh, sorry nyanda barasa nda takuti sampai di dada ngana kira tamu cemburu.
อย่าหดหัวอยู่แต่ในรูจนกลายเป็นผู้ถูกล่า จงกลายเป็นผู้ล่า แล้วฆ่าให้เรียบ
I'm trying to make a little change, mommy thinks that I'm insane. Trying to make out the rain, these niggas know that I'm a game. And let me tell you one fact, we ain't
ตอนนี้เธอเป็นจังใดหัวใจดวงนี้ยังคิดถึงเคยคิดถึงเธอในถึงอยู่ห่างไกลคนละฟ้า เคยคิดถึงเจ้าหูบอกทุกคำสัญญาที่เธอ
ไม่มีความเซ็กซี่ให้คุณนะหลงไหลมีแต่ความสดใสให้คุณนะหลงรักแล้วคุณจะมารักกับผมใช่ไหมแล้วเมื่อไหร่คุณกับผมจะได้เป็นแฟนกันละครับไม่มีความ
ขอแค่เพียงเท่านี้ขอแค่ได้มองตาเธอพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรก็ไม่กลัว
ในใจของฉันมันยังคงมีแค่เธอมีแค่เธอเท่านั้นและมันยังคงมีแค่เธอตลอดไป
ความสวยก็พอมีแต่ความแซ่บก็ไม่น้อยความสามารถไม่เท่าไหร่แต่ความมั่นใจเกินร้อยส่วนเรื่องความถนัดก็คงเป็นเรื่องเมามอยแต่บางครั้งก็ปากพล่อยแต่ไม่คิดทำร้ายใครนะถ้าเรื่องความรักฉันรักทั้งเงินและศักดิ์ศรีคนที่ฉันจะเชื่อฟังคือคุณแม่และ daddy รำไทยไม่เคยเรียนแต่มารยาทไม่ค่อยมีความเป็นกุลสตรีฉันเก็บไว้ใช้ที่บ้านจ้า
แสนดีแล้วโดนเท สงสัยกูต้องเกเรแล้วเทคืน
When it's time to ride, time to ride. Who gon' pull up when it's time to slide? Yeah, me and
We mash up the place, turn up the bass and make them all have.
D J S R dot com.
ดีเจ ต๊อกรีมิก
อย่าทำแบบนี้กับฉันสิจ้าได้โปรดเธอนะแม่วันทอง ฉันยอมหมดแล้วไม่ว่าอะไรช่างก็พร้อมจะยอมทำดีเท่าไรทุ่มหมดทั้งใจเพื่อให้ได้เป็นเจ้าของเราเหตุอันใดเล่าเอ่ย
หลายคนอะไม่ชอบคนดีๆ บอกว่าน่าเบื่อ สุดท้ายผลเป็นไง กาแฟจืด เห็นไหมผงกองกันอยู่ก้นแก้วเนี่ย บอกแล้วให้คนดีๆ
Customer service. Right. I say, I give me C P R. I say, six, I give me C P R. Put my mouth on it like C P R. Let's make porn and watch it on V C R.
Girl, throw it up. Start twerking like Miley. Twerking like Miley. Start twerking like Miley. Twerking like Miley.
Bilang kau tukang manis ada mama bikin salah tiga saja kau manis.
เผลอแป๊บเดียวจะปีใหม่แล้ว ขอบคุณทุกเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็ตาม บางครั้งที่เหนื่อย ที่ท้อ ที่ผิดพลาด มาถึงจุดนี้ได้ เราเก่งมากแค่ไหนแล้ว สู้ต่อไปอย่างมีหวัง หากเราเชื่อว่าเราผ่านมันไปได้ เราก็จะผ่านมันไปเหมือนที่เคยผ่านมา
ในสวิตความทรงจำ
มันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ ที่เราได้เห็นคนที่เรารักมีความสุข
แค่เพียงในตอน
ถึงแม้ ที่ตรงนั้นจะไม่ใช่เราก็ตาม
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆ
เอาตรงๆนะเว้ย ถ้ามึงเห็นผู้ชายควักตังค์จ่ายให้ผู้หญิงอ่ะ แสดงว่าเขาเป็นแฟนกัน แต่ถ้ามึงเห็นผู้หญิงอ่ะ ควักตังค์จ่ายให้ผู้ชายอ่ะ แสดงว่าเขาเป็นผัวเมียกัน เพราะเงินผัว อยู่กับเมียหมดแล้ว กูฝากไว้ให้คิด
เห็นเขาแต่งงานแล้วอยากแต่งงานกันไหมน้อง
อยากจะแต่งก็กลัวท้อง
ขอรับรองพี่ทำไม่เป็น
พี่ทำไม่ได้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องทำเองทำกับข้าวก็เก่ง เอาไว้ให้พี่รับประทาน พอเขาแต่งงานเขาทำอย่างไรแล้วพี่จ้า
พี่ก็อุ้มการดาแล้วก็ทำท่าทำท่า ปิดไฟ
พอปิดไฟแล้วทำอย่างไรแล้วพี่ขา
พี่ก็ถอดเสื้อผ้าแล้วก็ทำท่าทำท่า เปิดไฟ
พอเปิดไฟแล้วทำอย่างไรแล้วพี่จ้า
พี่ก็จับมือการดาแล้วก็ทำท่าทำท่า ปิดไฟ
พอปิดไฟแล้วทำอย่างไรแล้วพี่ขา
พี่ขึ้นคอมการดาแล้วก็ทำท่าทำท่า เปิดไฟ
พอเปิดไฟแล้วทำอย่างไรแล้วพี่จ้า
พี่ก็ลุกมาใส่เสื้อผ้า โอ้ยอดขวัญตาสว่างพอดี พระมาพอดีทำบุญดีกว่า
มาใจบุญเช้านี้นะมึง แหม ที่หลังไม่ไปบ้านมึงแล้วเฮีย
ทำไมอ่ะ
สวิตเยอะจัง
อ้าว
ขยันปิดขยันเปิดที่ผายไฟทอดตายซะมึง
จะชวนเธอเป็นร้านเหล้าคงไม่เหมาะสมงั้นเจอกันที่ร้านนมพี่จะซดเธอให้จบ
แล้วตอนนี้เธออยู่ที่ไหน อยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะได้ไปเจอ ฉันมันคิดถึงเธอเสมอและมีบางอย่างให้เธอเขาเรียกกันว่าเซอร์ไพรส์
สักวันสักวันเธอจะตกหลุมรัก ในความกวนตีนและความถูกต้องของเรา
Cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cucu. En un rato te busco, voy te acurruco. Yeah, no hay nadie como tú, tú. Porque no hay nadie como tú, tú.
No hay nadie como
สวัสดีค่ะแม่
โอ้ยสวัสดีค่ะสะใภ้ใหญ่ ชื่นใจลูกแม่
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะสะใภ้เล็ก ชื่นใจ น่ารัก สะใภ้เล็กภูมิใจ
แม่
สวัสดีค่ะคุณลุง
เฮ้ยแม่สวัสดีเมียผมแม่เมียผมอายุสั้นนะ นี่เมียผม
เมียเหรอเนี่ย
เออ
แม่ไม่เกรงใจผมเลย
เออไปกินเลี้ยงมาเดินผ่านถังขยะเลยหิ้วมันมา เออ
จะภูมิใจดีไหมเนี่ย
แม่จ๋าดีกว่าไอ้พวกสะใภ้ใหญ่สะใภ้เล็กตั้งเยอะแยะ
ทำไมมึงไม่เอาเหมือนเขาอ่ะ
เหมือนทำไมเนี่ยมีข้อดีทั้งสามข้อบอกเข้าไปที่เมียจ๋าข้อที่หนึ่ง
เอาได้โดยไม่ท้อ
ข้อที่สอง
ไม่เรียกร้องค่าเสียหาย
ข้อที่สามสำคัญที่สุด
ยืนข้างกายคุณทุกที่แม้จะคุณยืนฉี่ฉันก็ยืนข้างคุณ
ก็มีสะบัดให้ด้วยนะ ไปเมียจ๋า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว้าวศิษย์พี่โจฉันไปแล้วน่ะเห็นไหม
สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะเอ่อชื่อจริงชื่อรันนาจินดาใสนะคะชื่อเล่นชื่อน้องกระต่ายค่ะแล้วก็เล่น in character ก็จะเป็นสิริค่ะสวัสดีฉันชื่อสิริมีอะไรให้ฉันช่วยไหม
นี่สิริเล่าให้พี่โอ๊ตฟังหน่อยว่าเคยไปจ่ายเจออะไรสักอย่างหรือไปซื้อของแล้วลืมตัวเออเล่าให้พี่โอ๊ตฟังหน่อย
หนูเคยไปซื้อของที่โลตัสค่ะซูเปอร์มาร์เก็ตมาร์เก็ตนะคะ
ซูเปอร์มาร์เก็ตเลยครับ
หนู หนูไปซื้อใช่ไหมหนูก็ถามแคชเชียร์ว่าสามารถชำระเป็นบัตรเครดิตหรือว่าเงินสดได้ไหมแคชเชียร์ว่าฮะพี่พูดอะไรของพี่คะเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะอาร์ตเมื่อกี้ตอนที่มึงคุยกับอาจารย์โจแล้วมึงบอกว่าอาจารย์โจเล่นเป็นบทพ่อขนมปังพ่อขนมปังอ่ะเขาชื่อสนุกไม่ใช่หรอมึงบอกว่าพ่อขนมปังไงขนมปังคือน้องฟ้าฟ้าไหนเคลียร์ก่อนตรงนี้เคลียร์ก่อน
น้องฟ้าเมื่อกี้นะที่เราคุย
เอาเหรอมึงกำลังจะเกมแล้วตอนนี้แชท run ละกูบอกเลยแชท run แล้วตอนนี้สิริถามให้หน่อยค่ะว่าฟ้าไหน
คุณพี่พามีหลายคนสรุปว่าแล้ว
สิริคะไม่ต้องเสือกค่ะ
ขอโทษ
ทีนี้อยากรู้ character ของสิริหน่อยว่า character สิริในใน What City เนี่ยมันประมาณไหนคะ
ตอนนี้ character เด่นๆชัดก็คือพูดเป็นเสียงสิริแล้วก็มีพฤติกรรมค่อนข้างเหมือนเป็นคนไม่ดีแต่ก็ไม่ใช่คนดี
หนูพูดถึงตัวเองหรือพูดถึงพี่อาร์ตคะว่าเหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดี
พี่พาโบไม่ไม่ใช่คนเช่นนั้นจริงๆแล้วน่ะเขายิ่งกว่านั้นค่ะ
สิริร้องเพลงเพราะด้วยเหรอคะหนูช่วยร้องเพลงนี้เป็นเสียงสิริอีกรอบนึงได้ไหม
ฮะฮะฮะ
ฮะขนาดฮะยังเหมือนสิริเลยเฮีย
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน เริ่มใหม่อีกกี่หนหนักคนใจร้าย
คุณชอบจังหวะโอยมากเลยอ่ะไอ้เหี้ยโอย
โอย
โอย
เออมีคนถามใหญ่เลยว่าสิริมีดบาดยังไงมีดบาดร้องยังไงครับ
โอยโอยโอย
เขาบอกว่าเนี่ยเอ่อเอ่อ What City ครับพี่อาร์ตโปรโมทให้ขนาดนี้เนี่ยจะต้องให้พี่อาร์ตเปิดกาชาปองสัก หนึ่งพัน ลูกฟรีแล้วครับ
โอ้ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกแค่เล่นๆกันมีความสุขก็พอแล้ว
แหม ยิ้มมุมปากไอ้สัตว์สิริพูดหน่อยค่ะพี่พาโบก็อยากได้ใช่ไหมคะ
คุณพี่พาโบก็อยากได้ใช่ไหมฉันก็อยากได้เช่นกันน่ะฮ่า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 